มันทำหน้าจี้ แต่มันทำหน้าจิ้นไงนี่หน้าโมโหนี่หน้าโมโห อันนี้อะไรหน้าอะไร รีบอะไร นะคะ เล่าให้ฟังอีกได้ไหมตอนที่วันนี้ที่แม่ไปทำงานมาโอ้ยโซฟว่ะโอ้ยอย่ากัดโอ้ ตอนแม่ไปทำงานหนูเล่นกับยายเป็นไงบ้าง อ๋อ เดี๋ยวแม่ขอนั่งดีๆก่อนเอ้ย โอ้ยแป๊บนึงไอ้หมอนสีขาวมันทำให้มองไม่เห็นแชท เห็นละ แม่เมย์เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยนะแต่ happy นะ ก็ happy ดีอ่ะ แต่จะไม่ happy แล้วเนี่ยมีเด็กไม่นอนนะคะ อุ้มไม่ไหวแล้วจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย ยา น้องไม่กันอันนี้น่าสกปรกมั้ง อ๋อจะนั่งโซฟาเหรอคะจะนั่งโซฟาน้องเหรอเมื่อกี้แม่เอาโทรศัพท์ตั้งบนโซฟาน้องใช่ไหมคะ อือฮะ อือฮึ อ่าฮะ ที่น้องพูดมันก็ จริงอ่ะ ว่าน้องนะเขาไปทำอะไรลูกเขาทำอะไรคะโอ้หยุดกิน หมดตัวจริงๆ เปิดไฟดีกว่า ไม่เอาเปิดไฟเดี๋ยวหนูก็ไม่นอน อ่านอยู่แล้วคะลูกคุยกับพี่ๆอยู่ปะคะ ก็มีเหตุผลแหละ <laughs> ขอได้ไหมแม่ขอได้อ้าว แม่ขอนะ แม่ขอนะ โอ้ ใส่เสื้อแมนยูให้ป๊าอุ้มหน่อยครับ มีโนรายังไม่มีเสื้อแมนยูอ่ะแต่ตอนนี้โนรามีเสื้อลิเวอร์พูลนะ <laughs> แฟนคลับพ่อซื้อมาให้โอ้โห อันนี้เขาหยามเรามากเลยนะคะคุณพี่เขาหยามเรามาก อ่ะน้องเป่าทำเป็ดกับแม่ แม่จะเขย่า อ่ะน้องเป่าทำเป็ดไม่แม่ขอได้ไหมเนี่ยยึดแหละยึดแหละยึดแหละ ว้าว เฮ้ยเมื่อกี้เผลอปะเนี่ยฮะเมื่อกี้เผลอนิสัยไม่ดีอะปะ คุณตาแฟนหง แต่คุณแม่แฟนผี คุณโนเลือกเอา เจ้าครูว่าไง คุณเพิ่งตื่นอะเพิ่งตื่นตอน ครูเก่งมากเลยเป่าทำเป็ดครูเพิ่งตื่นตอนประมาณ6 โมง เออเออเจ้ยเจ้ยเจ้ยเลย เป่าอีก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  <laughs> ไม่เป่าแล้วเหรอวงของเราอะลูก กินอยู่นั่นแหละเนี่ยเอ้า อยากยึดว่ะแล้วเขาโกรธอะ เออ โอ้โห นักทำเป็ดแห่งชาติ โอ้โห อะไรอะลูก <laughs> ชงยิงมันลึกกึกกัก อุ้ยตายเลยอุ้ยนึกว่าฟาดหน้าตัวเองตกใจ มุมกล้องมันเหมือนฟาดหน้าตัวเอง โอมาล็อกก๊อกแก๊ก โอมาล็อกกึกกึก นั่นน่ะดิแม่จะแบตหมดก่อนในตอนเนี้ย อ่าฮะ อ๋ออะไรของน้องล่ะ โอ้โห อะไรบ้างโอ้ทำไมคนดูเยอะจังสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะโนราพี่ๆมาดูกันเต็มเลยค่ะสวัสดีค่ะก่อนดิ อ้าวหน่อย นี่หน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ เอาเพลงอะไรดี <laughs> เพลงโปรดเพลงโปรดเออ เอาอะไรให้เขาเล่นดีวะ กุ้ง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  โอ้ยโอ้ยรถลุก อะไรวะเนี่ย ใครมันพันเอาไว้เนี่ย ใช่ปะ กงกล่องแกง โอ้โหเต้นแรงเต้นแรงโอ้โห อะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยว เพลงจบแล้วมีการขอบคุณด้วย หาปุชชะชะชะ จูจู จูจูจู โอ้เพลงอะไรของเขานะ ปรบมือสิคะทุกคน โอ้โห หมูน้ำลาย ไหนน้องแม่เช็ดปากหน่อยค่ะ หม้อ ง่วงได้ยังแม่ง่วงแล้วเนี่ย แม่ entertain หนูไม่ไหวแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะ ตรงแนว ตรงแนว เพลง เบื่อเพลงนี้แล้ว อันนี้ดีกว่าไม่ค่อยได้ฟังเพลงนี้เลย หาเจอแล้วนะคุณโน ไปแล้วนะคะคุณโนบ๊ายบายบ๊ายบายลูกแล้วบ๊ายบายพี่ it's me บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะด้วยโอ้ทำไมลูกฉันมันน่ารักเช่นนี้สวัสดีนะฝันดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย น่ารักว่ะ มันน่ารักขนาดนี้ เอา ไปนอนได้แล้วไป ทำทุกสลิป พฤติกรรมนี้ไม่สอดคล้องกับนโยบายของเราการให้ของขวัญจะถูกระงับเป็นเวลา10 นาทีในไลฟ์นี้ เหตุผลเนื้อหาที่นำเสนอเยาวชนเป็นผู้เข้าร่วมหลักและกลุ่มเป้าหมาย